ครับก็ต้องบอกว่าภาพของตลาดเองเนี่ยก็ยังคงมีความผันผวนแหละนะครับแต่ว่ามุมมองเราคิดว่าวันนี้เองนะครับตลาดอาจจะเข้าสู่จุดของการ rebound ได้นะครับก็เรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่มันชะลอลงเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นภาพบวกต่อตัวตลาดเกิดใหม่นะครับหลังจากที่ตัว Conference Board นะครับมันลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต่ำกว่าระดับ 80 point นะครับตัวนี้ก็เป็นจุดที่ imply ภาพว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยนะครับไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่เขา survey เนี่ยมันไปดูที่ฝั่งตัวตลาดแรงงานเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว imply ว่าตลาดแรงงานอาจจะเริ่มชะลอลงนะครับนั่นเป็นที่มาว่าทำไม reaction ของตัว US Bond yield 10 ปีถึงดิ่งลงแรงครับประมาณลบไป 11 basis point ปิดที่ 428% นะครับแล้วตลาดนี้ก็มีการปรับคาดการณ์ครับว่าดอกเบี้ยขาลงเนี่ยอาจจะมา 1-2 ครั้งนะครับแล้วก็ครั้งแรกเองอาจจะลดตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ทำให้ yield ที่ลงนะครับมันก่อให้เกิดแรงหนุนเชิงบวกต่อการ search for yield ในตลาดถ้าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยพวกตลาด laggard นะครับในตลาดเกิดใหม่ หรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยก็จะดูเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยด้วยภาพเศรษฐกิจที่มันชะลอลงเองเนี่ย มันอาจจะช่วยลดทอนความแข็งกร้าวด้านนโยบายของทรัมป์ด้วยนะครับส่วนเรื่องที่2เองเนี่ยครับต้องบอกว่า ภาพของตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนของไทยเองเนี่ยนะครับที่รายงานสิ้นสุดเมื่อวานเองเนี่ยเมื่อวานเป็นวันที่ earnings ส่วนใหญ่ออกมาค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว CPALL แล้วก็กลุ่ม domestic ในประเทศอื่นๆก็ทำให้สัดส่วนของ งบที่รายงานกำไรต่ำคาดนะครับจากช่วงต้นสัปดาห์นะครับประมาณสักลบ 10% นะครับก็ลงมาเหลือสักลบ 8% นะครับ แล้วก็เราก็ดูต่อครับว่าใน GDP ไตรมาส 4 ของไทยนะครับที่มัน มีจุดฉุดรั้งจากตัว manufacturing เองนะครับ ในตัวเลขการส่งออกเมื่อวานนี้นะครับถือว่าตัวเลขออกมาค่อนข้างดีนะครับดีกว่าตลาดคาดนะครับแล้วก็จุดที่เราให้น้ำหนักมากกว่าคือนำเข้านะครับแม้ว่ามันเร่งขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ตัว trade balance ติดลบนะครับระดับประมาณ 1,800 ล้านก็ตามนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเองเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือมันมีการเร่งนำเข้าสินค้าทุนนะครับตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นตัวช่วยอุตสาหกรรมภาคการผลิตได้ถัดไปว่าเขาเริ่มเร่งภาคการผลิตขึ้นมาบ้างแล้วนะครับอย่างที่ไตรมาส 4 เราเห็นสัญญาณภาคการผลิตโดยรวมนะครับใน GDP เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คงเป็นจิตวิทยาที่เราอาจจะลุ้นกันนิดนึงนะครับในการประชุมกนง.วันนี้นะครับซึ่ง ทาง กรุงศรีรีเสิร์ชนะครับแล้วก็ ทีมวิจัยนะครับบริษัททรัพย์กรุงศรีแล้วก็คาดการณ์ว่าเรามีโอกาสเห็นดอกเบี้ยนโยบายลดลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เรามองว่าหลายปัจจัยนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับมันน่าจะมี impact มากพอที่ให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีภาพของการ rebound ขึ้นมานะครับในกรอบแนวต้าน 1,227 นะครับแนวรับก็ 1,200 แล้วก็ จริงๆวางแนวรับที่กรณีหลุดไปด้วยนะก็คือ 1187 ครับผม
ค่ะ ค่ะ ส่วนที่เป็น Downside นะคะที่อาจจะทำให้หลุดเนี่ยนะคะ มันมีสิ่งที่เป็นตัวกดดันเพิ่มเติมอะไรนะคะโอเคคือเราอาจจะเห็นการ rebound นะคะอย่างที่กรุงศรีมองนะคะแต่ว่าคือส่วนที่เป็นแรงกดดันมันมีบ้างหรือเปล่านะคะมี Impact ไหมนะคะเพราะเราเห็นบรรยากาศของตลาดเอเชียวันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะคือถ้าเราหวังว่าจะมี flow มาจากทางฝั่งของอเมริกานะคะตลาดเอเชียวันนี้ก็ไม่ค่อยสะท้อนว่ามี flow นะคะ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่า ปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยที่เราคงต้องตามดูนะครับก็คือเรื่องตัว ความเสี่ยงด้านสงครามการค้านี่แหละนะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย impact โดยรวมเนี่ยนะครับ มันอาจจะยังกระทบต่อเศรษฐกิจไม่มากนะแต่ว่าปัจจัยด้านจิตวิทยาเนี่ยก็เป็นตัวถ่วงเลยนะครับและด้วยความที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราอยู่ในตลาดที่แกว่งตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง2ปีเต็มๆนะครับในภาพหนึ่งเนี่ยระดับความเชื่อมั่นของการลงทุนโดยรวมเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะต่ำมากครับคุณกีตาร์นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยถ้ามีปัจจัยลบอื่นๆใหม่ๆเข้ามาแบบที่เราไม่คาดคิดเนี่ยนะครับ จริงๆต้องบอกเซ็ตมันก็พร้อมที่จะถูกกระแทกได้เหมือนกันนะครับแต่ผมก็อยากให้ทุนดูแบบนี้ครับว่าถ้าไปดูในเชิงโครงสร้างเองเนี่ยนะครับคือเราเอา
ค่ะ
playbook ดั้งเดิมเลยนะครับด้านการลงทุนเองเนี่ยตอนนี้นะครับหุ้นไทย มีหุ้นที่ PE ต่ำกว่า 12 เท่าเนี่ยนะครับทั้งเซ็ตบวก MAI เนี่ยนะครับประมาณสัก เกือบ 40% นะนั่นต้องบอกว่าโหเพิ่มขึ้นมาเกือบครึ่งเลยนะครับขณะที่ถ้าดูหุ้นที่ต่ำ book นะครับตอนนี้เกินครึ่งนะครับที่มีมูลค่าต่ำ book value นะครับแล้วก็สัดส่วนหุ้นที่มี yield เกิน 3% เนี่ยนะครับก็เกือบจะ 60% นะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย แม้ว่าเราเห็นกำไรนะรายตัวที่มันต่ำกว่าที่ตลาดหรือว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้บ้างนะครับแต่ราคาเนี่ยนะครับที่มันปรับตัวลงมาเนี่ยมันก็สะท้อนนะครับ ปัจจัยลบไปมากแล้วเหมือนกันนะครับมันเลยเป็นจุดที่เราอาจจะเห็นนะครับนักลงทุนบางกลุ่มนะครับภายใต้ตลาดที่มันเหวี่ยงลงมาแล้วก็เขามองเห็นโอกาสการลงทุนกลางยาวนะในภาวะปกติด้วย
ค่ะ
ในภาวะที่ ภาพของตัว earnings นะครับทำได้แค่ระดับปกตินะครับก็ต้องบอกว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมัน deep value มากเกินไปนะครับอันนี้ก็จะซ้อนที่โครงสร้างของเซ็ตครับถ้าเราไปดูPE ของตลาดหุ้นนะถ้าเป็น trailing PE เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นว่ามันยังอยู่ระดับประมาณสัก16 เท่านะแต่ว่าเดี๋ยวรอ adjust earnings นะครับของ quarter 4นะครับแล้วเสร็จทั้งหมดเนี่ยครับมันจะลงมาเหลือ 15 เท่าหน่อยๆซึ่งถ้าดู
ค่ะ
trailing เนี่ยมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยจริงๆมันอยู่ 17 เท่าหน่อยๆในช่วง 10 ปีหลังนะครับขณะที่อีกภาพหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเราดู forward PE เนี่ยนะครับ ก็เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยหุ้นไทยหลายๆตัวนะครับมันถูกแบบเนี้ย ถ้าดู forward earning ตอนนี้ต้องบอกว่ารวมเดลต้าด้วยเนี่ย PE ตลาดหุ้นไทยอยู่ประมาณ13 เท่านิดๆนะครับแล้วถ้าเกิดดู หักเดลต้าล่ะนะครับ PE 10 เท่าต้นๆเลยเป็นที่มาว่ามันเลยมีหุ้นหลายๆตัวที่
ค่ะ
valuation ตอนนี้มันถูกนะครับในเชิง value มากนะครับผมเลยอยากให้ทุนเองเนี่ยนะครับอาจจะค่อยๆมองเป็นภาพระยะกลางระยะยาวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจุดหนึ่งที่เราคงต้องตามดูคือเรื่องการฟื้นฟูความเชื่อมั่นแล้วก็ catalyst บางอย่างครับที่มันจะเห็นภาพของ โอกาสด้านการลงทุนนะครับที่มันจะฟื้นตัวเร่งขึ้น ในมิติแรกก็เราต้องลุ้นกันในเรื่องตัว structure ของเศรษฐกิจนะครับนโยบายการเงินนโยบายการคลังที่ฟื้นความเชื่อมั่นได้นะครับอีกขาหนึ่งก็คือเรื่องตัว liquidity เพราะว่าทั้ง real fundamental กับตัว liquidity เนี่ยผมน้ำหนักเท่ากันคือ 50-50 แล้ว liquidity เนี่ยมาจากไหนก็คือเรื่องตัวความพยายามในการฟื้นฟู domestic long term fund นี่แหละนะครับที่จะ ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องตัว กองทุนนะครับ Thailand ESG เฟสใหม่นะครับที่อาจจะมารองรับตัว LTF นะครับอันนี้ก็คงเป็นอะไรที่ต้องตามดูกันอย่างที่ ตัวรัฐมนตรีคลังนะครับได้มีการส่งสัญญาณมาว่าน่าจะเร็วนะในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยครับน่าจะมี process ที่มีพัฒนาการขึ้นมาครับผม
ค่ะ ส่วนสั้นๆก่อนนะคะ ก็คือการประชุมของกนง.ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เมื่อสักครู่คุณกรภัทรบอกว่ากรุงศรีเนี่ยมองว่ามีโอกาสลดดอกเบี้ยได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นมุมที่ค่อนข้างแตกต่างกับตลาดนะคะ ในฝั่งของตลาดส่วนใหญ่ก็มองว่าน่าจะคงดอกเบี้ย กนง.น่าจะอยากรอก่อนว่านโยบายทางฝั่งของการค้าของอเมริกาจะเป็นยังไงนะคะ จะมีอนาคตความไม่แน่นอนเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า อยากเก็บช่องว่างทางนโยบายเอาไว้เพื่อรอสถานการณ์ที่สำคัญนะคะในอนาคต ซึ่งคุณทรัมป์ก็บอกว่ามันอาจจะมีล็อตใหม่ออกมาอีกนะคะ ภาษีช่วงเดือนเมษายนนะคะ แต่ทำไมกรุงศรีมองว่าจะเป็นจังหวะนี้เลยคะที่กนง.จะลดดอกเบี้ย
ครับคือต้องบอกว่าถ้าเราดูตามสัญญาณก่อนหน้านี้นะครับซึ่งแบงก์ชาติเองอาจจะมีความกังวลในเรื่องตัว ภาระหนี้ที่สูงนะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่ แบงก์ชาติเองเนี่ยจะพยายามที่จะ วางนโยบายการเงินนะครับที่ระดับเดิมไปก่อนนะครับ แล้วก็ด้วยความที่อยากจะรอดูในเรื่องตัวนโยบายด้านกำแพงภาษีด้วยนะครับเก็บ policy space ไว้อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับแต่ในภาพรวมถ้าเรามาดูมิติเชิงเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีหลายประเด็นที่มันต่ำคาดนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปมาตามเป้านะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องตัวแรงส่งด้านเศรษฐกิจนะครับต้องบอกว่า quarter 4นะครับ domestic demand เนี่ยมันอ่อนแอกว่าที่คิดนะครับแล้วก็ หลังการลดอัตราดอกเบี้ยในรอบก่อนเองนะครับเราเห็นตัวสินเชื่อกระตุ้นขึ้นมาบ้างแหละในช่วงต้น quarter 4นะครับแต่พอเข้าสู่เดือนธันวาคมเนี่ยมันแผ่วลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลซ้อนว่า domestic demand นะครับค่อนข้างจะ แผ่วลงนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องตามดูนะครับเรื่องที่2คือเรื่องของตัว inflation นะครับเราเห็นว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ย inflation ไม่ดีดเข้ากรอบเป้าหมายนะครับของตัว คณะกรรมการนโยบายการเงินเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มดีดขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังเป็นกรอบล่างอยู่นั่นหมายความว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันยังอยู่ในระดับที่ดีดขึ้นมาไม่มากนะครับขณะที่ภาพเศรษฐกิจโดยรวมมันก็ยังคงมีภาพของความ ไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในเรื่องตัว 2-3 เหตุผลเนี่ยนะครับแล้วก็มองต่อเนื่องไปนะครับในลักษณะการวาง policy แบบ proactive หน่อยเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่วันนี้จะเป็น positive surprise นะครับคือลดอัตราดอกเบี้ยเหมือนรอบก่อนหน้านี้นะครับที่หลายคนก็ไม่ได้คาดการไว้นะครับอยู่ๆแบงก์ชาติเองก็เลือกลดดอกเบี้ยนะครับเมื่อเขาเห็นสัญญาณ
อืม
domestic demand เองชะลอลงกว่าที่คิด อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้กรุงศรีเสิร์ชมองว่าถึงจุดนี้นะครับดอกเบี้ยเราต้องลงแหละนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ลงรอบนี้นะครับรอบเดือนเมษายนเราให้หนักมากขึ้นนะครับเกือบ 100% เราคิดว่าเขาจะลดในรอบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น timing เนี่ยนะครับมันอาจจะมีจุดเหลื่อมกันนิดนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าครึ่งแรกปีนี้เราคาดหวังได้ครับไม่รอบวันนี้ก็เป็นรอบของเดือนมีนาคมแต่ว่าถ้าถามมุมมองเราให้โอกาส 70% นะครับว่าอาจจะ action ตั้งแต่วันนี้เลยครับผมขณะที่เราไปดูในเรื่องตัว เทรนด์ของ bond yield นะครับเห็นว่า bond yield ระยะสั้นของบ้านเราเองเนี่ยนะครับก็เริ่มลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับจากเลเวลประมาณสัก 2.06 ตอนนี้ลงมาที่ 2.07 2.08 นะครับลงมาที่ 2.06 สำหรับตัว 1 ปีนะครับถ้าไปดูตัว 5 ปีเองเนี่ยอันนี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับว่าจากเลเวลสูงนะครับก่อนหน้านี้นะครับแถวๆ 2.2 นะครับมันลงมาที่ 2.07 แล้ว ภาพตรงนี้มัน imply ภาพอะไรว่า ตลาดเองเนี่ยนะครับก็ expect เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเทรนด์ดอกเบี้ยเราเนี่ยนะครับมันกำลังจะ shift ลงนะครับมันเลยเป็นที่มาว่า
อืม
แรงซื้อในส่วนตัวพันธบัตรเนี่ยเร่งตัวขึ้นเพราะเก็งว่า ดูสัญญาณของเศรษฐกิจในภาพนี้นะครับดอกเบี้ยต้องเริ่มขยับแล้วแหละนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมอยากให้นักลงทุนเนี่ยลองจับตาดูแล้วกันนะครับว่า factor จะเร่งไปนะครับ
ค่ะ
มันมีโอกาสที่จะสะท้อนออกมาในการประชุมวันนี้พอสมควรเหมือนกันครับผม
ค่ะฝั่งของ domestic demand ด้วยนะคะฝั่งของเงินเฟ้อด้วยนะคะดูเหมือนว่าจังหวะมันน่าจะต้องมาถึงนะคะในไม่ครั้งนี้นะคะก็ครั้งหน้านี้นะคะแต่ว่าทีนี้ ในแง่ของโอกาสในการที่จะลงอย่างต่อเนื่องนะคะนี่คือจะเป็นวัฏจักรที่เป็นขาลงนะคะหรือว่าทางกรุงศรีมองยังไงคะลดดอกเบี้ยครั้งนี้แล้วจะหยุดณตรงนี้หรือว่ามองว่าดอกเบี้ยควรจะลงไปตรงไหนถึงจะเหมาะกับเศรษฐกิจไทยคะ
จริงๆเรามองว่ามีโอกาสลง2ครั้งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต่อเนื่องก็ได้นะครับอาจจะลดทีนึงแล้วก็ค่อยๆรอดูสถานการณ์นะครับแล้วก็ดูภาพของตัววงจรดอกเบี้ยของสหรัฐด้วยนะครับเพราะว่ามันมีขาหนึ่งเหมือนกันว่านโยบายกำแพงภาษีของสหรัฐเองเนี่ยมันก็เป็นตัว เร่ง inflation นะครับในขาหนึ่งดอกเบี้ยโลกมันอาจจะลงช้าลงหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยครับต้องบอกว่ามันก็เริ่มเห็นภาพนะครับที่เราเคยปูมาว่าท้ายสุดเองเนี่ยการที่สหรัฐพยายามตรึงนโยบายการเงินไว้เนี่ยนะครับโครงสร้างเศรษฐกิจโดยรวมมันจะเริ่มแผ่วลงนะครับแล้วเมื่อเศรษฐกิจเริ่มแผ่วลงเองเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คุณทรัมป์เองเนี่ยนะครับมีสัญญาณของการที่อาจจะไม่เร่งนโยบายด้านกำแพงภาษีมากนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการวาง policy แล้วเจรจาต่อรองท้ายสุดเนี่ย inflation มันก็จะค่อยๆลงและคลายลงนะครับก็เลยเป็นจุดที่เรามองเหมือนเดิมนะครับว่าปีนี้นะครับมันเป็นปีที่ นโยบายการเงินผ่อนคลายของทั้งโลกเองเนี่ยนะครับมันจะมีความสอดประสานกันนะครับในหลายประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับรอแค่จังหวะ timing ของการ พิจารณาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เช่นกันนะครับว่ามิติเชิงเศรษฐกิจเองเนี่ยเราก็คงเชื่อว่าสหรัฐเองเนี่ยยังพอที่ประคองตัวนะครับไม่เป็น
ค่ะ
recession หรือว่า hard landing ได้นะครับก็เป็นจุดที่ภาพของการค้นหาผลตอบแทนในการลงทุนในตลาดเกิดใหม่อื่นๆนะครับหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยยังเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีในปีนี้นะครับผมยังมองภาพเดิมครับว่าท้ายสุดเองพวกตลาดที่มัน deep discount ในเชิง valuation นะครับแล้วก็มี catalyst เข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยมันจะ outperform ขึ้นตอนนี้เราเริ่มเห็นภาพไปแล้วว่ายุโรปเองนะครับที่หลายๆฝ่ายก็เห็นว่าไอ้สิ่งฟื้นตัวช้าเนี่ยนะครับแต่ว่า inflation มันคลายนะครับแล้วก็เริ่มเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นของสงครามหุ้นเริ่ม
ค่ะ
outperform จีนก็เช่นกันครับนะครับหลังจากที่รับมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับแล้วฟื้นตัวขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยนะครับพอเห็นสัญญาณ trigger point ของอุตสาหกรรม
อืม
tech นะครับที่มันทำได้ดีภายใต้ข้อจำกัดต่างๆก็ทำให้เกิดเร่งนะครับเทรนด์ของ AI adoption หรือ tech adoption เร่งมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแรงส่งที่ทำให้ตัวพวกตลาด
ค่ะ
laggard เนี่ยมันมีมุมนะครับที่ตลาดเองเนี่ยเริ่มมีการวาง position กันนะครับผมก็มองภาพเหมือนกันว่าท้ายสุดของบ้านเราเองก็ต้องรอในเรื่องตัวการเสริมสร้าง liquidity ภายในนะครับที่เป็น confidence ด้านหนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงตัวการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาครัฐถ้า2จุดนี้มาใน timing ที่เหมาะสมเราน่าจะเห็นภาพของตลาดค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาครับผม
และคือถ้าวันนี้นะคะมีเซอร์ไพรส์นะคะอย่างที่กรุงศรีคาดนะคะกรุงศรีอาจจะไม่เซอร์ไพรส์คือถ้ากนง.ลดดอกเบี้ย หุ้นจะขึ้นไหมคะเป็น upside ให้กับตลาดได้ไหมคะ
ครับจริงๆถ้าเกิดเราลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับในขาหนึ่งคือ equity risk premium เนี่ยนะครับ shift ขึ้นทันทีนะครับ25 basis point นะครับเพราะว่า yield ของตัวตลาดมันก็จะลดลงมานะครับขณะที่ตัวราคาหุ้นโดยส่วนใหญ่เองก็อยู่ในโซนที่ถูกนะครับ earning yield ของตลาดเองก็จะมีส่วนต่างกับตัว ผลตอบแทน10 ปีของบ้านเราเนี่ยนะครับที่มันกว้างขึ้น ทุกๆ25 basis point เนี่ยนะครับเรามีการประเมินผลกระทบเชิงบวกนะครับต่อตลาดหุ้นไทยเนี่ยได้ประมาณ
ค่ะ
40 จุดบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเองเนี่ยอาจจะฟื้นตัวไม่ใช่วันเดียวนะครับค่อยๆฟื้นขึ้นมาระดับประมาณสัก
อืม ค่ะ
40 จุดก็คงเป็นจุดที่เรา พอคาดหวังได้นะครับส่วนเรื่องอื่นก็คงต้องตามนะในเรื่องตัวการเร่งนะครับ กองทุนไทย ESG เฟส 2นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว earning บริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในโค้งท้ายๆแล้วนะครับแต่ท้ายสุดเองเนี่ยครับสิ่งสำคัญของบ้านเราก็เรื่องตัวธรรมาภิบาลของ listed company ด้วยนะครับที่ต้องบอกว่า
ค่ะ
ผมว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยเขาเห็นปัญหาก็พยายามที่จะช่วยกันแล้วก็พัฒนาขึ้นนะครับท้ายสุดเองเนี่ยนะครับถ้าเรารู้ปัญหาแล้วเราร่วมมือช่วยกันนะครับผมคิดว่าหลายๆอย่างจะค่อยๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับก็คงเป็นจุดที่เราคงต้องให้ตามพัฒนาการเชิงบวกทีละด้านที่กำลังเกิดขึ้นครับผม
ค่ะดังนั้นคือถ้ามองในเชิงของกลยุทธ์นะคะเราก็ลงมาหนักแล้วนะคะปีนี้ตั้ง10กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าคุณกรภัทรก็บอกว่าอาจจะมีสิ่งที่เป็นตัวปัจจัยนะคะ
ครับ
catalyst ทำให้เราพลิกกลับได้เหมือนกันนะคะจะดอกเบี้ยก็ตามนะคะหรือว่าจะ LTF ที่จะมาในเวอร์ชันของไทย ESG ก็ตามนะคะลงมาเป็นโอกาสใช่ไหมคะแล้วมันมีโอกาสอยู่ตรงอุตสาหกรรมไหนหุ้นกลุ่มไหนในตลาดหุ้นไทยคะตอนนี้
ครับก็คงต้องโฟกัสที่พวก domestic ในประเทศนะครับที่มีศักยภาพในการแข่งขันนะครับในช่วง 3 ปีข้างหน้าเนี่ย ที่สามารถแข่งขันได้และ earning เนี่ยนะครับยังอยู่ในภาวะที่ขยายตัวนะครับระดับปกติ อันนี้เป็นจุดที่ imply ว่าถ้าหุ้นมัน deep discount ในเชิง valuation แต่ earning ในช่วง 3 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาสามารถฟื้นเข้าสู่ระดับปกติหรือดีกว่านั้นได้เนี่ยต้องบอกว่าหุ้นมันถูกแล้วนะครับผมยังคงแนะนำนักลงทุนเหมือนเดิมครับว่า
ค่ะ
เราเริ่มเห็นเหมือนกันนะครับว่านักลงทุนกลุ่มระดับ ultra high net worth เองเนี่ยเริ่มมีการ มองโอกาสในการลงทุนหุ้นไทยบ้างแล้วนะครับเขาก็เริ่ม
อืม
ถอนเงินออกมาจาก saving นะครับหรือ switch มานะครับเพื่อการลงทุนหุ้น
ค่ะ
ขนาดใหญ่บ้านเรานะครับซึ่งเราก็แนะนำตัว 7 Deep Value Stock นะครับกลุ่มแรกก็กลุ่มค้าปลีกนะครับเรามองไปที่ตัว CPALL ซึ่งเมื่อวาน earnings ออกมาค่อนข้างดีด้วยนะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเรามองว่าแข็งแกร่งระยะกลางยาวนะครับก็จะมีตัวบำรุงราษฎร์กับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแล้วก็ Home Improvement ก็ยังคงชอบ Home Pro นะครับส่วนท่องเที่ยวเนี่ยเรามองว่า Mint เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ Deep Discount เรามองเป็น GPSC นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งตัวท้ายนะครับจะเป็นอุตสาหกรรมที่ มันน่าจะฟื้นตัวได้นะครับกับภาพของตัวเศรษฐกิจในเอเชียที่เริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับก็คือตัว Packaging อย่าง SCGP Packaging นะครับอันนี้เป็น 7 ตัวที่ผมคิดว่าในช่วง 3 ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเราลงทุนยาวๆนะครับมันน่าจะมีโอกาสสร้างแผนที่ดี
ค่ะ
แต่ถ้าเอา short term แน่นอนครับวันนี้ธีมดอกเบี้ยลง ผมคิดว่าอาจจะสร้างโอกาสเชิงบวกนะเนื่องจากเรามองว่าดอกเบี้ยไม่ลงรอบนี้รอบหน้าก็จะลงนะครับแล้วก็มองที่ตัว
ค่ะ
Asian Property กับ MTC ซึ่งกลุ่ม Property กับกลุ่ม Consumer Finance เนี่ยจะ sensitive เชิงบวกต่อการลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองครับผม